เดี๋ยววันนี้บีจะมาติดดาวไฟคริสต์มาสนะคะที่บ้านพักร้อนอีกหนึ่งดวงเนาะคือบีติดไปแล้วสอง ตรงนี้ถ้า ได้เห็นอยู่ข้างบนเดี๋ยวนะ ฟีนู่นข้างบนตรงหน้าต่าง เดี๋ยวจะให้ไปดูใกล้ๆอีกทีนึง ก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมก็เป็นของเก่าๆจากปีก่อนๆนะนู่นเนาะที่บีเก็บไว้ก็คือเก็บกล่องเขาไว้ด้วยเนาะเวลาเราจะเอามา ไม่มีคริสต์มาสอะไรเงี้ยเราก็เก็บคืน ใส่กล่องคืนมันก็จะคง รูปร่างอยู่ที่สวยงามเนาะเราจะได้ไม่ต้องซื้อไงทุกคนแล้วที่สำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหม เวลาเราไปซื้อช่วงใหม่ๆที่เขาออกมาแล้วก็ของเก่าที่มันน่ารักน่ารักแบบเนี้ยมันก็จะไม่มีแล้วไงทุกคนเขาก็จะผลิตแบบใหม่ไปเรื่อยเนาะบีก็ชอบแบบนี้มากๆเลย คือมันน่ารักดีอะมันเป็นคริสตัล อันไม่ใหญ่ เนาะ นั่นแหละ ก็สวยดีโอ้ยหนาว อ่ะอีกอันหนึ่งหาย นี่เดี๋ยวจะให้ดู คริสตัลนี่ นี่อันนี้ค่ะ อันนี้ของเก่า นี่ของเก่าที่จำได้ซื้อมาเมื่อ 3-4 ปีหรือว่า5 ปีก็ไม่รู้ที่แล้ว คือมันก็ยังน่ารักอันนี้จำราคาได้ด้วย14 ยูโรนี่ค่ะ เห็นไหมคือน่ารักมากเปิดไฟมา มันก็จะสวยมากๆเลยเนาะ บีก็จะใส่ ตั้งเวลาไว้เนาะให้มันจุด ให้มันเปิดไฟเนี่ยช่วงบ่ายสามช่วงบ่ายสามนะคะช่วงบ่ายสามเนี่ยเดี๋ยวมันก็ใจนี่ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงเนาะอีก5 นาทีเที่ยง วันนี้เรามาบ้านพักร้อนเร็วมากทุกคนเพราะพี่ติ๊กต้องมาเผาไว้นะเนาะเผากิ่งไม้นี่ปะเดี๋ยวเราไปติดกันเลยแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยขอฟืนใส่เตาก่อนนะเตาผิงตอนนี้คือแบบมันเริ่มที่จะ ไม่มีไฟแล้ว นี่ที่ตั้งเวลาพี่ติ๊กกดไว้ตอน กี่เวลา ช่วง 8-9 โมงเช้าอ้าวทำไม อ๋อให้มันดับช่วงนั้นแล้วก็ให้มัน จุดที่ ช่วงเวลา 16 นาฬิกาเนี่ยนะ นี่ 16 นาฬิกาเป็นต้นไปเดี๋ยวนะนี่นะคะเห็นไหมมันก็จะเป็นแบบว่าแป๊กแบบนี้เดี๋ยวดูนะเห็นไหมความมันก็จะไม่เท่ากันเนี่ย เห็นไหมเราอยากจะให้มัน ติดที่เวลาเท่าไหร่แล้วก็กดลงไปแต่บีเจ้าแค่เจ้าบ่าย 3นะอันนี้ของเก่าบ่าย 4 โมง แล้วก็กดลงมาเห็นไหม นี่กดลงไปให้มันถึง 15 นาฬิกา นะ นี่ค่ะเห็นไหม15 นาฬิกาอีกอันหนึ่ง นี่เลย เห็นกันหรือเปล่าคะนี่15 นาฬิกาเลยนะ ฟิงโอเคแล้วก็ นี่แล้วก็เดี๋ยวจะ ตรงนี้ อ้าวโอ้ยเสียดาย อันนี้มันคนละหัวกันนะอันนี้มันคนละนี่กันดู ทุกคนมันต้องเข้าแบบนี้พอดีเดี๋ยวบีต้องเปลี่ยนอันนี้เนาะเดี๋ยวจะไปหาอันนี้มาเปลี่ยนนะคะนี่เนาะ มันคนละตัวกันเสียดาย เดี๋ยวไปหาแป๊บหนึ่ง นี่ทุกคนหาเจอแล้วนะคะนี่เนาะเดี๋ยวจะให้ดูว่าสิ่งที่บีตามหาก็คือไปหามามันเป็นแบบไหนอันเนี้ยมันติดอยู่กับอันนี้ใช่ไหมแต่สิ่งที่บีต้องการก็คือเนี่ยค่ะ เป็นแบบเนี้ยเห็นไหม เพราะว่าอันนี้มันเป็นแบบนี้เราจะเอามาต่อกัน นี่เนาะ เห็นไหม อ่ะเดี๋ยวต่อเลยนะ เดี๋ยวต่อเลย ฟึบพอดีแล้วก็ นี่ ฟึบนี่นะ แล้วก็อันนี้บีก็ตั้งเวลาเสร็จแล้วเนาะที่ให้ดูไป นี่นะคะแล้วก็ อุ้ย นี่ นี่หาเสียบไม่ถูก โอเคเดี๋ยวไปเสียบกันซิว่าอะไรยังไง เอา สายยาวไม่พอเดี๋ยวนะ นี่ เรียบร้อยแล้วโอเค นี่ทุกคนแอบมีความคนละเลเวลกับ ไอที่อยู่หน้าต่างตรงนู้นแต่ก็ถือว่าโอเค นี่ค่ะ เนาะเดี๋ยวรอเขาประมาณ อีกครึ่งชั่วโมงนะคะจะบ่าย 3เนาะก็ เดี๋ยวจะสวยมากๆเลย นี่ เดี๋ยวอะไรอ่ะเดี๋ยวบีจะให้ดูกวางเรนเดียร์นะคะก็คือไฟประดับบ้านกวางเรนเดียร์นั่นเองเนาะอันนี้คือซื้อมาตั้งแต่ ทุกคนได้สักประมาณ 6-7 ปี 8 ปีได้ละคือนานมากๆเลยนะ มันอยู่ในห้องเก็บของเนาะบีเพิ่งเดินไปเอามาเมื่อกี้เนาะกะจะเอาไปที่บ้านใหม่นะคะเนาะเดี๋ยวรอ แต่งบ้านช่วงคริสต์มาสเนาะให้เสร็จก่อนแล้วก็เดี๋ยวบีจะพาทุกคนไปดูนะคะว่าบีแต่งอะไรยังไงเนาะแต่ว่ามันก็ยังอีกแบบเป็นเดือนเนาะเกือบเดือนเหมือนกันโอเค นี่โอ้ย นี่ทุกคน มันจะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ คือนานมากแล้วบีก็จำไม่ได้ว่าตัวเองซื้อมาจากร้านอะไรนะทุกคนจำไม่ได้จริงๆตรงนี้มันจะเป็นแบบพลาสติกนะคะนี่เห็นไหมอันนี้มันจะเป็นคล้ายๆแบบพลาสติกข้างในเนี้ยมันก็จะเป็นไฟเนาะ ไฟหลอดเล็กๆๆนะคะเต็มไปหมดเลยเนาะข้างในเนี่ยเห็นไหมที่เป็นจุดเป็นจุดนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้เลยแล้วก็เราก็จะเอาไปเสียบปลั๊กเนาะ ปลั๊กไฟข้างนอกบ้านนะคะสำหรับสายไฟเนาะเผื่อแบบว่าใครยังไม่รู้ว่าที่ฟินแลนด์เขาใช้อะไรกันยังไงเนาะเกี่ยวกับสายไฟนะคะสายไฟที่เอาออกไปใช้ช่วงหน้าหนาว ก็คือต้องเป็นสายไฟ สำหรับข้างนอกบ้านนะคะสำหรับถ้าเป็นสายไฟที่แบบว่าเรามาเสียบข้างในบ้านอะไรแบบนี้คือแบบเขาเรียกว่าสายที่ต่อที่มันมีที่เสียบเยอะๆอ่ะอันนั้นอะสำหรับข้างในก็คือสำหรับข้างในบ้านเนาะแต่ถ้าสำหรับข้างนอกบ้านเนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะเดี๋ยวบีให้ดูแล้วกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นนี่แบบนี้เลยเดี๋ยวบีจะทำความสะอาดก่อนเนาะบีมี2ตัวนะคะอันนี้ตัวแรก แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่2เห็นไหมจะเหมือนกันตอนนั้นอะซื้อมาเพราะว่าเอามาประดับตกแต่งตรงนี้ตรง เทรัสก็คือตรงระเบียงบ้านตรงนี้นะตอนนั้นหิมะมันเยอะมากมีปีหนึ่งหิมะเยอะมากแล้วบีก็เอากวางนี่แหละไปประดับก็คือสองฝั่งทางขึ้น ระเบียงเนาะก็สวยงามมากมายเพราะว่าตอนนั้นหิมะมันเยอะมากๆแล้วก็เปิดไฟแล้วก็จะสวยมากๆเลยแล้วก็เพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็คือต้นคริสต์มาสนะเดี๋ยวจะเป็นแบบไหนให้ดู นี่ทุกคน นี่ต้นคริสต์มาสนะคะมันก็จะเป็นไฟเหมือนกันนี่ มันก็จะแบบว่าไม่สูงมากเท่าไหร่ก็จะประมาณสะโพกนะคะ อันนี้คือสามารถกางออกมาได้เดี๋ยวจะกางให้ดูดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวต้องทำความสะอาดด้วยเนาะ คือซื้อมาทีคุ้มเลยทุกคน แต่คือเสียดายที่ตอนที่เราซื้ออ่ะเขาไม่มีกล่องให้ ถ้ามีกล่องให้อ่ะบีชอบเป็นคนชอบเก็บเนาะเวลาเราใช้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เก็บเข้ากล่องเดิมอย่างเงี้ยแล้วก็เอาออกมาใช้ก็คือทุกปีอย่างเงี้ยมันก็ยังจะกิ๊กเหมือนเดิมนะตอนซื้ออ่ะเขาไม่มีกล่องให้ไงทุกคนก็เนี่ยเขาขายแบบนี้ค่ะแล้วก็ติดป้ายแล้วก็เราก็เดินถือมาจากห้างเลยอันนั้นจำได้ว่ามันไม่มีกล่องเพราะส่วนมากบีกับพี่ติ๊กก็จะชอบเก็บกล่องนี่นะพอออกมาเสร็จปุ๊บแล้วก็ มันก็จะ เดี๋ยวนะมันก็จะแบบนี้ เดี๋ยวนะมันจะไขว้กันอะถ้าจำไม่ผิดอะ มันจะไขว้กัน อ๋อนี่ประมาณนี้ เอาตอนนี้พี่ไขว้ไม่ได้จ้ะ มันก็จะไขว้กันนะทุกคนแล้วก็จะเป็นต้น หรือว่าเราต้องโยกย้าย มาฝั่งนี้หรือเปล่า นี่ก็จะมีความไขว้กันแบบนี้เห็นไหมมันก็จะมีทุกด้าน พอเราเปิดไฟแล้วมันก็จะสวยมากๆเลยเนาะแล้วก็ข้างบนเขาก็จะมีดาวให้ มาเดี๋ยวตอนนี้พี่ขอทำความสะอาดก่อนเนาะ แล้วค่อยมาดูกัน โอ้โหเคลอะมากอะ อยู่ในห้องเก็บของเคลอะ เคลอะสุดๆ ไอ้แบบเนี้ยนะทุกวันเนี้ยเนาะคือก็อย่างว่าแหละราคาของมันขึ้นอะไรเงี้ยอันไหนที่เราบอกว่าใช้แล้วก็เก็บอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นแบบ ใช้ได้นานอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็ ถ้าเราไปซื้อทุกวันเนี้ยถ้าเราไปซื้อใหม่มันก็จะมีราคาหน่อย แล้วก็อีกอย่างนึงที่สำคัญก็คือว่า เขาเรียกว่าอะไรวัสดุเนาะของสมัยเนี้ยไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่มันจะไม่ค่อยทนเหมือนกับสมัยก่อนนะทุกคน จริงๆนะ มันจะไม่ค่อยทนเท่า นี่เราก็จะเก็บไว้แต่บีไม่รู้ว่าพอเอาไปจุดแล้วพอเอาไปเสียบปลั๊กแล้วเนี่ย มันจะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเสียบให้ทุกคนดูดีกว่านะเดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึง บีขอทำความสะอาดกันหน่อยเดี๋ยวไปเสียบให้ดูว่ามันสวยงามขนาดไหนแล้วก็มีไฟ หลอดไหนที่เสียบ้างเดี๋ยวค่อยดูค่ะ นี่ประมาณนี้เลย ก็ไม่ได้เช็ดอะไรมากมายเนาะ แต่ที่เคลอะก็คือตรงสายไฟหรอก สายไฟแอบเคลอะมาก ทุกคนเดี๋ยวเราจะออกไปลองเสียบไอ้นี่ดูนะแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวบีจะให้ทุกคนดู อันนี้คือสายไฟที่ใช้สำหรับข้างนอกนะคะทุกคนเนาะนี่ ทำไมถึงมี สายไฟสำหรับข้างในข้างนอกนะคะเป็นความรู้นิดนึงเนาะสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศแล้วก็มาอยู่ใหม่ๆเนาะ เวลาหน้าหนาวค่ะมันจะเกิดการหดตัวเนาะจะทำให้สายไฟตึงเราลองดูง่ายๆก็คือ ตามท้องถนนทั่วไปอะที่เขามีแบบว่าสายไฟอะไรเงี้ยเนาะถ้าเป็นหน้าร้อนอะสายไฟมันก็จะแบบว่าย้วยลงมาใช่ไหมแต่พอหน้าหนาวปุ๊บเนี่ยมีการแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ สายไฟมันจะตึงขึ้นมาทุกคนมันจะตึงขึ้นมาเลยเพราะว่าความเย็นนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องใช้ให้ถูกนะสำหรับข้างนอกสำหรับข้างในบ้านนะเพราะว่าถ้าเราเอาของข้างในบ้านสายไฟข้างในบ้านเนี่ยมาต่อไว้ข้างนอกแบบเนี้ย มันจะเกิดการเสียหายได้ก็คือแบบว่าไฟอาจจะช็อตได้แบบตุ้มอะไรประมาณเนี้ยนั่นแหละ แล้วก็อันนี้เนาะเดี๋ยวเรามาเสียบปลั๊กดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ เป็นยังไงบ้างทุกคนสองตัวนะคะ นี่ ก็จะประมาณนี้เลย ดูถ้าสมมติว่าลองจินตนาการดูหิมะเยอะๆเนาะแล้วก็มีกวางเรนเดียร์สองตัวนี้ <laughs> ไปอยู่หน้าบ้านแล้วมันจะสวยขนาดไหน อ่ะเดี๋ยวลองต่อต้นคริสต์มาสต้นนี้ดูว่าจะเป็นยังไงเนาะ นี่สวยงามใช่ไหม ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน นี่ โอเค ถ้างั้นวีไปแล้วเนาะ ไว้เจอกัน อีกที่ในคลิปที่ตกแต่ง บ้านนะคะ ช่วงคริสต์มาสของเราก่อนคริสต์มาสนั่นเองเดี๋ยววีจะแต่งแล้วก็เดี๋ยวจะลงคลิปให้ทุกคนดูนะ แต่ที่บ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ขอขนกลับบ้านก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ดู เย้